FY สามร้อย Wi-Fi นะครับ แล้วก็ Rotundity M5 หรือว่า FY สองร้อย นะ อนาคตอาจจะตั้งชื่อนี้นะครับ ทั้งสองตัวนี้ใช้รีโมทเดียวด้วยกันได้นะ รีโมทมาจากมาตรฐานเดียวกันเลยนะครับ ก็คือ Rotundity นะครับ M ห้า หรือว่าเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีชื่ออื่นอย่างเช่น วาย จี สองร้อย หรือว่า HY สองร้อย หรือว่า FY สองร้อย นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะทำออกมาหรือเปล่านะครับ ตัวบอดี้ทรงตัวนี้นะครับจะคล้าย HY สามร้อย mini นะ รวมถึงฟังก์ชันที่เป็นแบบ ยู เอส บี Type C ด้วยนะครับ ตำแหน่งจะมีการสับกันนิดหน่อยนะครับ ก็คือเดี๋ยวไปสังเกตรีวิวของช่องอื่นแล้วกันที่เป็น HY สามร้อย mini นะ ตำแหน่งตัวนี้จะแตกต่างกันนะครับ จะให้รู้ไว้ก่อนว่าตัวนี้คือรุ่น M ห้า นะ หรือว่า FY สองร้อย ผมไม่แน่ใจว่าอนาคตจะตั้งชื่อนี้หรือเปล่านะ FY สองร้อย หรือว่า HY สองร้อย mini นะ ประมาณนี้นะครับ จะรองรับ Wi-Fi นะ ก็คือจะสามารถ Miracast นะครับ ผ่าน Wi-Fi ได้ แล้วก็ผ่านสาย ยู เอส บี แบบ Data นะ ก็คือสาย ยู เอส บี Data มาเสียบก็จะเหมือนกันทำ เอ็ม เอช แอล นะครับ ตัวนี้ใช้ power bank นะครับ ต่อได้นะ ใช้ power bank นะครับ ต่อไฟข้างหลังได้นะครับ ก็คือใช้ไฟแค่ ห้า โวลต์นะ เป็น ดี ซี นะครับ ในกล่องจะไม่แถมอะแดปเตอร์อะไรให้ทั้งสิ้นนะ จะแถมแค่เพียงรีโมทนะครับ เท่านั้น แล้วก็เป็นสายสาย ยู เอส บี นะครับ Type C หนึ่งเส้นนะ ที่ให้มานะครับ อะแดปเตอร์ไฟไม่แถมให้นะครับ ราคาตัวนี้ที่ร้านตั้งจะตั้งไว้ประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ ผมได้มาในราคา ห้าร้อย กว่าบาท ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ค่อนข้างไม่น่าพอใจนะ ผมรู้สึกว่ามันแพงเกินไปนะ ราคามันสูงเกินกว่าคุณภาพที่จะรับได้นะครับ แต่ถามว่าตามต้นทุนมันเหมาะสมไหม ผมว่าคุณภาพของภาพมันไม่น่าต่างกับตัว วาย จี สามร้อย หรือว่า วาย ที สามร้อย นะ เท่าที่เห็นอยู่ในเว็บไซต์ตามทั่วไปนะครับ ลองไปหาดูชื่อก็ได้นะ วาย จี สามร้อย แล้วก็ วาย ที สามร้อย นะ คุณภาพผมว่าน่าจะพอๆกันนะครับ หรือว่าอาจจะสูงกว่าแค่นิดหน่อยนะ ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ ไม่รองรับบลูทูธนะ ไม่มีบลูทูธนะครับตัวนี้ Rotundity M ห้า นะ หรือว่า FY สองร้อย นะครับ หรือว่าบางทีก็จะเขียนว่า สองร้อย mini projector นะ อ่ะ มาถึงด้านขวามือนะ ก็คือ FY สามร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อ FY ก็น่ามาจากคำว่า Free Style นะ Free Style แล้วก็ Y Y ก็น่ามาจากคำว่ายินนะ ของภาษาจีนนะ ที่เป็นคำว่าฟิล์มนะครับ หรือว่าการฉายนะ ประมาณนี้นะครับ Y ส่วนมากโปรเจคเตอร์ของจีนจะใช้คำว่า Y นะ จะมีคำว่า Y Y เนี่ย ก็คือน่าจะเป็นคำว่ายินนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ายินของภาษาจีนหมายถึงอะไรนะ เหมือนพวกใน YouTube ของเอ่อ TikTok นะ TikTok ของ จีนนะจะใช้คำว่าดูยิ่งนะประมาณนี้นะครับ อ่ะรุ่นนี้จะเป็น เอฟ วาย นะ FY สามร้อย นะชื่อจะบอกชัดๆเลยนะ FY สามร้อย นะ ชัดเจนนะครับว่ามีรุ่นชื่อว่า FY สามร้อย Projector นะครับ Body นะจะไม่ต่างกันเท่าไหร่นะเนี่ย Body นะครับให้เทียบดูนะครับ เทียบ Body กันนะครับ ก็ดูจะเล็กกว่านิดหน่อยนะดูจะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่มากนะนี่ ให้เทียบกันดูนะครับ แล้วก็การออกแบบดีไซน์นี่ก็จะเหมือน แบรนด์นะครับซัมซุงเลยนะฟรีสไตล์ นะครับแต่ว่ามันเล็กกว่านะเล็กกว่าเยอะเลยนะครับใหญ่กว่ากระป๋องโค้กนิดเดียวนะ อันนี้ก็จะดูใหญ่กว่าหน่อยนะครับแต่ว่าจะมีตัว HY สามร้อย mini มันก็จะยาวกว่านี้หน่อยนะครับแล้วก็ตัว HY สามร้อย เนี่ยมันจะมีเต็มไปหมดเลย แล้วก็ถ้าใครสังเกตดูนะ ผมจะไม่ค่อยพูดถึง HY สามร้อย นะครับในช่องเพราะเนื่องจากว่าผมเคย คิดจะลองซื้อมาใช้งานตั้งแต่รอบที่ผมลองรีวิว พี สามสิบ ไปแล้วนะ ตัว HY สามร้อย สเปคมันต่ำกว่าตัว พี สามสิบ ที่ผมเล่นซะอีกนะผมก็เลยเอาตัว พี สามสิบ มาเล่นนะแล้วก็ตัว HY สามร้อย เป็นรุ่นที่ผมไม่ได้อยากเอามาเล่นเลยนะครับ เพราะว่ามันต่ำกว่ามาตรฐานที่ผมต้องการนะครับประมาณนี้นะ อ่าอันนี้ที่ผมเอามาลองเนี่ยก็ผมต้องการโปรเจคเตอร์ที่มันเป็นไฟ ดี ซี นะเสียบเข้านะครับ ซึ่งตัว FY สองร้อย นะครับหรือว่า M5 ตัวนี้จะใช้เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ อ่าเป็นไฟนะครับ ดี ซี ก็คือพกพาไปใช้กับ power bank ข้างนอกได้นะ อ่า ส่วนตัว FY สามร้อย นะครับตัวนี้ก็จะใช้เป็นไฟ ดี ซี นะ แบบ สิบห้า โวลต์นะครับ สิบห้า โวลต์นะครับ นี่จะเป็นไฟ ดี ซี แบบ สิบห้า โวลต์นะ สาม แอมป์นะซึ่งถ้า modify โดยการเอาแบตเตอรี่นะครับมาขนานหรือว่าอนุกรมกันเนี่ยให้เท่ากับ สิบห้า โวลต์นะครับ สาม แอมป์ อ่าก็สามารถที่จะเอาไปทำเป็น โปรเจคเตอร์แบบแบตเตอรี่ได้นะก็คือเอาไปใช้ camping ได้นะ ก็ผมจะเอามาตัวเนี้ยจุดประสงค์เพียงเพียงเพื่อที่จะเอาไปใช้งานข้างนอกโดยที่ใช้เป็นไฟ ดี ซี นะครับ ไม่เหมือนกับตัวที่ผมเคยลองอย่างเช่นอันนี้คลิปนี้จะเป็นการเทียบนะครับให้ดู แล้วก็บอกคร่าวๆกันก่อนแล้วกันว่าจุดประสงค์ ที่ผมไม่เคยลองใช้ HY สามร้อย เพราะเนื่องจากว่าสเปคมันต่ำกว่ามาตรฐานที่ผมต้องการนะครับผมเลยเล่น พี สามสิบ นะจนปัจจุบันที่ผมมาลองจูใช้ตัว Xgody Gimbal เอ็ม วัน ผมว่ามันก็โอเคเลยครับคุณภาพของภาพแล้วก็แสงเนี่ยมันพอๆกับตัว Xgody เอ็ม วัน เลยนะแต่ว่าตัว FY สามร้อย ตัวนี้ นะครับความละเอียดมันต่ำกว่านะต่ำกว่าตัว Xgody Gimbal เอ็ม วัน นิดเดียวนะ อ่าแต่ไม่ถึงกับเห็นรายละเอียดมากครับเนื่องจากว่ามันใช้ไฟน้อยนะมันเป็นไฟ ดี ซี นะครับคุณภาพก็คุณสมบัติก็จะต่ำลงมาเรื่องปกติอยู่แล้วนะ อ่าเพราะว่าเราต้องการใช้เป็นโปรเจคเตอร์นะครับที่เป็นไฟ ดี ซี นะเราก็ต้องยอมตรงนี้มันไปนะครับส่วนตัว M5 ตัวนี้ก็ หรือว่า FY สองร้อย ก็ อืมผมอาจจะทำคืนนะ เพราะเนื่องจากว่าคุณภาพของภาพไม่ผ่านมาตรฐานที่ผมลองเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยก ให้ดูแล้วกันนะ เป็นคลิปทดลองทดสอบนะครับของตัวโปรเจคเตอร์ทั้งสองตัวนี้เลย นะครับ อ่ะมี ข้อสังเกตอย่างนะครับก็คือตัวเลนส์นะครับของตัว FY สามร้อย เนี่ยจะมีการเคลือบ multi-coat นะครับ ส่วนตัว เอ็ม ห้าร้อย เนี่ยจะเป็นเหมือน เลนส์พลาสติกธรรมดานะข้างในไม่มีอะไรเลยนะครับ เหมือนของเล่นเกรดของเล่นนะ ราคาถูกนะครับสำหรับตัว M ห้า หรือว่า FY สองร้อย นะ ตัวนี้นะครับก็ เอาไปเปิดการ์ตูนการ์ตูนก็น่าจะเสียดายหน่อยเพราะว่าราคามันสูงเกินไปกว่าที่เราจะจ่ายเพื่อที่จะซื้อมาทดลองหรือว่าทดสอบหรือว่าเล่น ได้นะ ราคามันสูงเกินไปนะครับ อ่ะแต่สำหรับตัว FY สามร้อย นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการทดลองเหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นไฟ ดี ซี นะครับ สิบห้า โวลต์ที่ผมต้องการนะ แล้วก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าคุณภาพมันประมาณไหนนะ รีโมทใช้ร่วมกันได้นะครับทั้งสองตัวนี้ออกมาจากโรงงานเดียวกันนะครับรีโมทใช้ร่วมกันได้ทั้งตัวนี้ตัวนี้ แล้วก็ตัว Xgody Gimbal เอ็ม วัน ก็ใช้รีโมทร่วมกับตัวนี้ได้นะเนี่ย Xgody Gimbal เอ็ม วัน ใช้รีโมทร่วมกับกับพวกนี้ได้หมดเลยนะครับพวกนี้ตระกูลรีโมทมันใช้ร่วมกันได้รวมถึง Yoshida พี ทู ที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับเป็นพรีวิวนะไปก่อนหน้านี้ก็ใช้รีโมทร่วมกันแบบนี้ได้นะรีโมทใช้เหมือนกันเลยนะครับรีโมทไม่ต่างกันเลยนะครับ ฟังก์ชันใช้งานคล้ายเดียวกัน แล้วก็เมนูในการตั้งค่าข้างในคล้ายๆกันเลยนะไม่ต่างกันนะครับ ไม่รองรับบลูทูธทั้งคู่นะครับรองรับ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้แจ้งไว้ว่ารองรับ Wi-Fi ห้า ด้วยนะ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ารองรับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ ไหมส่วนตัวนี้แจ้งว่ารองรับ Wi-Fi ห้า นะครับแต่ว่าใช้งานจริงๆแล้วมันรองรับแค่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เท่านั้นเองนะครับแล้วก็บลูทูธไม่รองรับนะครับทั้งคู่ อ่าแล้วก็เมนูตัวนี้จะดูดีกว่านะครับแล้วก็ดูทันสมัยกว่านะอันนี้ตัวนี้เมนูการดูการใช้งานก็จะดูโบราณหน่อยนะ อ่าสำหรับตัว FY สองร้อย นะครับหรือว่า M ห้า mini projector ตัวนี้นะครับ ส่วนตัว FY สามร้อย ถามว่าคุ้มค่าไหม ก็เทียบกับที่มันจะต้องใช้ไฟ ดี ซี นะครับพกพาเอาไปใช้กับอะแดปเตอร์เสียบได้แล้วราคาเนี่ยผมได้มาราคาต่ำกว่า เจ็ดร้อย นะก็คือ หกร้อย นิดๆนะ ผมก็ถือว่าเอามาลองได้นะครับคุณภาพของภาพเนี่ยมันแจ้งไว้ว่าเป็น เอช ดี นะก็คือ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เอ่อแต่ว่าที่ผมลอง test แล้วเนี่ยมันไม่ถึงนะครับแต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมผมว่าพอใช้ได้นะไม่ถึงกับแย่นะครับภาพก็ดีกว่านะดีกว่าตัว M ห้า นะครับอย่างชัดเจนนะโอเค
อ่ะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะ FY สามร้อย Wi-Fi นะครับแล้วก็ Rotundity M ห้า หรือว่า FY สองร้อย นะอนาคตอาจจะตั้งชื่อนี้นะครับ
โอเค คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะสำหรับตัว FY สามร้อย นะครับ FY สามร้อย นะไม่ใช่ HY สามร้อย mini นะครับ FY สามร้อย นะครับแล้วก็
Y H Y นะครับผมไม่แน่ใจว่าอันนี้จะให้ชื่อว่า FY สองร้อย ไหม แต่ว่าชื่อที่โรงงานมันตั้งมาก็คือตัว M ห้า นะ โอเค มีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ